สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ วันนี้ได้เวลาเรียนพระคัมภีร์กับครูไผ่แล้วนะครับ แต่ก่อนจะเรียนกัน ครูมั่นใจว่าเด็กๆทุกคน อธิษฐานและเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้ายังให้เด็กๆหยุดวิดีโอไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปฟังเสียงพระเจ้าก่อน หลังจากนั้นค่อยกลับมาแล้วกดวิดีโอเล่นต่อนะครับ สำหรับใครที่ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เราเริ่มต้นเรียนกันเลยครับ วันนี้ครูอยากให้เราเริ่มต้นโดยการหยิบพระคัมภีร์ของเด็กๆขึ้นมาครับ เพราะเดี๋ยวเด็กๆต้องได้ใช้พระคัมภีร์แน่นอนครับ วันนี้บทเรียนของเรามีชื่อว่าทารกผู้เปี่ยมด้วยรัก ซึ่งเรื่องราวอยู่ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด และบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เกี่ยวกับของขวัญที่ดีที่สุดที่พระเจ้ามอบให้กับพวกเราทุกคน ถ้าพูดถึงเรื่องของขวัญแล้ว ครูขอถามเด็กๆว่า เด็กๆจำได้ไหมครับว่าของขวัญที่เด็กๆชอบมากที่สุดคืออะไร และตอนที่เด็กเด็กๆได้รับมันมาเนี่ย เด็กๆรู้สึกยังไงบ้าง ลองเล่าเรื่องนี้ให้กับผู้ปกครอง และพิมพ์มาเล่าให้ครูฟังด้วยนะครับ ครูอยากรู้ว่าเด็กๆรู้สึกยังไง แต่ครูขอเดาว่าเด็กๆต้องรู้สึกตื่นเต้น และมีความสุขมากๆแน่ๆเลย แต่ครูกำลังจะบอกว่า ของขวัญที่ดีที่สุดจากพระเจ้าชิ้นนี้ เป็นของขวัญที่ดีกว่าของขวัญชิ้นไหนในโลกทั้งนั้นครับ ดีที่สุดเลย และที่สำคัญของขวัญชิ้นนั้นซ่อนอยู่ในบทเรียนของเราในวันนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว อย่ารอช้าครับ เรามาค้นหา และรับของขวัญที่ดีที่สุดจากพระเจ้าผ่านบทเรียนวันนี้ ทารกผู้เปี่ยมด้วยรัก พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ทารกผู้เปี่ยมด้วยรัก แต่ก่อนเด็กๆจะไปค้นหาของขวัญชิ้นนี้ ให้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องได้รับของขวัญชิ้นนี้ด้วย
มีเรื่องราวที่ดูประหลาดใจมากในการเริ่มต้นของพระคัมภีร์ มีอาดัมและเอวาอยู่ในสวนเอเดน
และทุกสิ่งในสวนนั้นเยี่ยมยอดอย่างที่มันควรจะเป็น ยกเว้นมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่พระเจ้าสั่งห้ามไม่ให้กินผลจากมัน เพราะว่ามันอันตรายและอาจจะทำให้พวกเขาตายได้
แค่นี้เองเหรอ แค่หลีกเลี่ยงผลไม้จากต้นไม้นั้นแล้วเขาก็สบาย
ใช่ มันดูเหมือนง่ายมากๆ แต่ในสวนนั้นมีงูอยู่ตัวหนึ่ง มันเริ่มที่จะเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไป มันบอกว่าถ้าเจ้ากินผลจากต้นนี้ มันจะไม่ทำให้เจ้าตายหรอก ที่จริงแล้วมันจะทำให้เจ้ากลายเป็นเหมือนพระเจ้าต่างหาก
อาดัมและเอวาพวกเขายอมเชื่องูและกินผลไม้นั้น
เพราะเหตุนี้ความดีงามของสวนนั้นได้สูญเสียไปอย่างน่าเศร้าทำให้ความชั่วร้ายและความตายได้เข้ามาในโลกที่ดีงามของพระเจ้า
แต่ยังคงมีความหวังอยู่บ้าง เพราะในเรื่องราวตรงนี้ พระเจ้าได้ประทานพระสัญญาที่น่าสนใจมากต่ออาดัมและเอวา
ว่าจะมีผู้หนึ่งเสด็จมาในอนาคตเป็นพงศ์พันธุ์ของหญิงนั้น และชายผู้ที่กำลังจะมานี้จะบดขยี้หัวของงูให้แหลกและทำลายความชั่วร้ายตรงที่แหล่งกำเนิดของมันแต่ระหว่างการต่อสู้นั้นงูตัวนั้นจะฉกเข้าไปที่ส้นเท้าของชายนั้น
ดังนั้นมันเป็นเหมือนการทำลายล้างทั้งสองฝ่าย
ใช่มันแปลกแต่ก็เป็นพระสัญญาที่งดงามเรื่องราวหยุดไว้อย่างนั้นจนถึงเหตุการณ์สำคัญต่อมา เมื่อพระเจ้าแยกชายผู้หนึ่งออกมาผู้มีนามว่าอับราฮัม และทรงตรัสว่าผ่านทางครอบครัวของเขาความดีและพระพรกำลังจะฟื้นฟูกลับมาต่อทุกประชาชาติทั่วทั้งโลก
โดยตอนเริ่มต้นนั้นพวกเขาก็ไม่มีลูก แต่พระเจ้าก็อวยพรให้เขามีอิสอัค และต่อมาก็เป็นชนชาติอิสราเอลทั้งหมด แต่เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ ชาวอิสราเอลส่วนใหญ่ไม่รู้จักพระเจ้า ไม่รู้ว่าพระองค์เป็นใคร หรือคิดอย่างไร
พวกเขายอมแพ้ต่องูพวกเขาเลือกความชั่วร้ายพวกเขามัวแต่แสวงหาเงินทองเซ็กส์อำนาจและนมัสการพระอื่นๆ
แล้วทุกอย่างกำลังแย่ไปหมด จนกระทั่งประเทศของเขากำลังจะล่มสลาย ตกต่ำลงไปถึงดิน และอาณาจักรบาบิโลนที่ยิ่งใหญ่ และชั่วร้ายได้จับพวกเขาไปเป็นเชลย
ดังนั้นบัดนี้ไม่มีกษัตริย์อีกต่อไปแล้วที่จะทำให้พระสัญญาสำเร็จได้
ดูเหมือนว่าแผนการของพระเจ้าทั้งหมดก็สูญเปล่า
น่าเสียดายนะครับ ที่ชาวอิสราเอลหลงลืมไปว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีและพระองค์ทำแต่สิ่งดีๆเท่านั้น ที่สำคัญคือ พระองค์สร้างพวกเขามาเพื่อเป็นครอบครัวกับพระเจ้า ไม่ใช่แค่ชาวอิสราเอลนะครับ พวกเราทุกคนที่เป็นมนุษย์รวมทั้งเด็กๆด้วย พระเจ้าสร้างให้เป็นครอบครัวของพระองค์ แต่พอมนุษย์ทำบาป อิสราเอลทำบาป พวกเขาก็กลับไปเป็นครอบครัวของพระเจ้าไม่ได้ เพราะเด็กๆต้องไม่ลืมว่าพระเจ้ารังเกียจบาป พระเจ้าอาจจะยังรักมนุษย์อยู่เหมือนเดิม พระเจ้ารักมนุษย์ แต่พระองค์เกลียดบาปที่อยู่ในมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระองค์เข้าใกล้มนุษย์ที่ทำบาปไม่ได้ครับ นั่นเป็นสาเหตุสำคัญที่พระเจ้าอยากทำสิ่งดีๆให้กับเรา แต่เรารับไม่ได้ เพราะเราเข้าไปหาพระองค์ไม่ได้นั่นเอง นี่คือสาเหตุสำคัญครับ ว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องรับของขวัญชิ้นนี้จากพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันต่อเลยครับว่า ของขวัญที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ เพื่อให้เรากลับไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ กลับไปเป็นครอบครัวของพระเจ้าได้ นั้นคืออะไร ไปเลยครับ แม้ว่ามนุษย์ทุกคนจะหลงลืมพระเจ้าไปแล้ว แต่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วพระองค์เป็นเช่นไร ดังนั้น พระวจนะหรือคำพูดของพระเจ้า จึงต้องกลายมาเป็นมนุษย์ นั่นก็คือพระเยซูนั่นเอง
และนี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นและแนะนำให้เรารู้จักกับพระเยซูชาวนาซาเรต ไม่ใช่แค่คนทั่วไปใครก็ได้แต่เป็นคนที่เข้ามาเพื่อทำให้พระสัญญาโบราณที่เจาะจงสำเร็จได้
ใช่ เราเรียนรู้ว่าพระองค์มาจากเชื้อสายของดาวิด ยูดาห์ และอับราฮัม
จากพระคัมภีร์ทั้งเล่ม เรารู้แล้วว่าพระเยซูเป็นคำพูดของพระเจ้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์ และพระเยซูกับพระเจ้าพระบิดาบนสวรรค์เหมือนกันทุกอย่าง เพราะฉะนั้นใครได้เห็นพระเยซูได้รู้จักพระเยซู ก็เท่ากับได้เห็นและรู้จักพระเจ้าพระบิดาบนสวรรค์ด้วย ดังนั้นทารกน้อยเยซูจึงเกิดมาเพื่อให้เราได้รู้จักพระเจ้า และเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน ถ้าอย่างนั้นให้เรามาดูกันนะครับ ว่าเยซูน้อยผู้เกิดมาเป็นราชาของโลกนี้ ต้องเกิดมาในสถานที่แบบไหน
ออกจากกรุงเยรูซาเล็มแล้วขึ้นไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาในแคว้นห่างไกลโพ้นที่เรียกว่ากาลิลีและที่นั่นเราได้พบหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ามาเรียมหรือที่เราเรียกเธอว่ามารีเธอได้มั่นเพื่อออกเรือน
มีทูตสวรรค์ก็ได้ปรากฏต่อมารีกล่าวว่าเธอกำลังจะมีบุตรชาย
เธอจะตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซูซึ่งเป็นคำฮิบรูมีความหมายว่าพระเจ้าทรงช่วยให้รอดและเขาจะเป็นกษัตริย์เหมือนอย่างกษัตริย์ดาวิดจะปกครองประชาชนของพระเจ้าชั่วนิรันดร์
แล้วมารีถามกลับว่าจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรในเมื่อข้าพเจ้าเป็นสาวพรหมจารี
เธอได้รับคำตอบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เดียวกับที่นำชีวิตและความสว่างออกมาจากความมืดในปฐมกาลบทที่หนึ่งนั้นจะให้กำเนิดชีวิตในครรภ์ของเธอพระเจ้ากำลังจะทรงผูกพันพระองค์เองกับมนุษยชาติผ่านการปฏิสนธิและการกำเนิดของพระเมสสิยา
ดังนั้นมารีจึงได้เปลี่ยนจากสาวบ้านนอกห่างไกลไร้ชื่อเสียงมาเป็นมารดาของกษัตริย์ใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วเมื่อมารีท้องแก่แล้ว เธอกับโยเซฟคู่หมั้นของเธอต้องลงไปยังเบธเลเฮม
ใช่ ตอนนั้นมีพระราชกฤษฎีกาบังคับใช้ทั่วทั้งจักรวรรดิโรมเกี่ยวกับภาษีใหม่ ดังนั้นทุกคนต่างต้องไปขึ้นทะเบียนยังเมืองตามสายตระกูลของตน
คนมากมายได้เยือนเมืองเบธเลเฮมจนทั้งคู่ไม่สามารถหาที่พักได้
ในที่สุดสถานที่เดียวที่พวกเขาพอจะพักได้ในขณะนั้นก็คือคอกสัตว์
ในตอนนี้ถัดมาไม่ไกลจากนั้นก็มีคนเลี้ยงแกะกับฝูงแกะของพวกเขาและทูตสวรรค์องค์หนึ่งได้มาปรากฏและทำให้คนเลี้ยงแกะตกใจสุดขีดทูตสวรรค์ได้บอกว่าให้พวกเขาเฉลิมฉลองกันเพราะคืนนี้ที่เมืองเบธเลเฮมองค์พระผู้ช่วยให้รอดได้มาบังเกิดแล้ว
ใช่ พวกเขาได้รับแจ้งให้ไปพบทารกนี้ พวกเขาจะรู้ว่าทารกนี้คือพระเมสสิยา หากพบทารกถูกพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ซึ่งมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ
ใช่สิครับ มันสกปรกสุดๆเลยแหละ
แต่คนเลี้ยงแกะก็ไม่ค่อยสะอาดเหมือนกัน พวกเขาได้พบทารกแรกเกิดที่ชื่อเยซู ในที่ที่มอสอเขาจึงรู้สึกประหลาดใจมากๆ เหล่าคนเลี้ยงแกะกลับไปพร้อมครุ่นคิดว่าแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ
และนี่ก็แปลกประหลาดสุดๆเลย ลองคิดดูสิ หากพระเจ้าจะเสด็จมาช่วยโลกจริง คุณคงไม่คาดหวังว่าพระองค์จะเสด็จมาในแบบนี้ เกิดในคอกสัตว์ เกิดจากหญิงสาววัยรุ่น คนที่เฉลิมฉลองด้วยคือคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อย
ใช่เลย ทุกอย่างในเรื่องราวของลูกากลับหัวกลับหางไปหมด และนั่นคือประเด็นเลย ลูกากำลังชี้ให้เห็นว่าอาณาจักรของพระเจ้าถูกเปิดเผยครั้งแรกในสถานที่สกปรกท่ามกลางคนยากจน ก็เพราะพระเยซูเสด็จมาที่นี่เพื่อนำความรอดมาโดยการพลิกระบบของโลกให้กลับตาลปัตร
เมื่อทารกน้อยเยซูเติบโตขึ้น พระองค์ได้แสดงให้เราเห็นว่า แท้จริงแล้วพระเจ้ามีลักษณะเป็นยังไง พระเจ้าพระบิดาส่งลูกของพระองค์คือพระเยซูมาเพื่อเปลี่ยนแปลงหัวใจของผู้คน พระเยซูทำสิ่งต่างๆมากมายที่แสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าแสนดีแค่ไหน พระองค์ทรงอภัยให้เราเมื่อเราทำผิด พระองค์รักษาเราเมื่อเราเจ็บป่วย พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีของเราและคอยดูแลเรา เพราะพระเจ้าพระบิดาทรงเป็นความรัก และพระเยซูก็แสดงให้เราเห็นว่าความรักของพระเจ้าเป็นยังไง
พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่ผู้ถูกจำจอง ให้ปลดปล่อยผู้ที่ถูกกดขี่ ให้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า
อิสรภาพดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระเยซู
ใช่ พระเยซูกำลังปลดปล่อยคนจากความเจ็บป่วย จากอดีต จากความอับอายของพวกเขา พระองค์กำลังปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรใหม่ของพระเจ้า ที่พระเยซูตรัสว่าจะทรงทำให้เป็นจริง
พระเยซูยังทรงบอกให้สาวกของพระองค์รักศัตรูให้ใจกว้างอย่างแปลกประหลาดถึงขั้นเอื้อเฟื้อกับคนที่เขาไม่ชอบและให้อภัยรวมทั้งสำแดงความเมตตานี่เป็นวิถีชีวิตที่สุดโต่งมากเลย
และพระเยซูไม่เพียงแค่สอน แต่พระองค์ยังทรงสัญญาว่าจะทรงนำทาง นั่นคือพระองค์จะทรงใจกว้างอย่างสุดขีด จะให้อภัยและรักศัตรูของพระองค์ โดยการเสียสละขั้นสูงสุด คือสละชีวิตของพระองค์เองพระเยซูคือผู้เผยพระวจนะสูงสุด พระองค์เป็นพระวาทะของพระเจ้าที่มายังอิสราเอล
คำถามท้ายบทเรียน คำถามมีแค่สามข้อนะครับเด็กๆ และครูบอกได้เลยว่าสามข้อนี้มีคำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอนี้หมดแล้ว ข้อที่หนึ่ง อะไรคือของขวัญที่ดีที่สุดจากพระเจ้า และเด็กๆได้รับของขวัญนี้หรือยัง ข้อที่สอง ของขวัญจากพระเจ้าดีกับเราอย่างอย่างไรบ้าง มีอยู่สองข้อนะครับ อยู่ในคลิปวิดีโอแล้ว และข้อที่สามครับ วันนี้เด็กๆไม่ต้องท่องข้อพระคัมภีร์ท่องจำนะครับ แต่ ครูจะให้เด็กๆหาว่าข้อพระคัมภีร์ท่องจำต่อไปนี้ คืออยู่ในพระคัมภีร์เล่มไหน บทที่เท่าไหร่ ข้อที่เท่าไหร่ คำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอแล้วครับ ข้อพระคัมภีร์นั้นบอกไว้ว่า พระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ และประทับอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและความจริง เราได้เห็นพระเกียรติสิริของพระองค์ คือพระเกียรติสิริของพระบุตรองค์เดียว ผู้ทรงมาจากพระบิดา หาให้เจอนะครับ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะตั้งใจทำการบ้านนะครับ สวัสดีครับ